โชคนะฮะ
โชคอ๋ออ๋ออันนี้อันนี้
โอ้โหถ้าถ้าไปตอนนี้ถ้าพี่ทำรอพี่ทำด้วย ผมตกเครื่องไหมฮะถามพี่
เดี๋ยวซื้อตั๋วให้ใหม่ค่ะ
ซื้อตั๋วให้ใหม่ด้วยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
พี่ทำงานอะไรครับเนี่ยต่อมาบอกเฮ้ยพวกพี่เขายังจำเราได้อยู่เหรอ
อ่า
ดีใจมากที่ยังนึกถึงนะแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเจอชาวเชียงใหม่และชาวเชียงใหม่วันนี้น่ารักมากๆครับขอบคุณมากๆที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณครับ
อ่า โอ้โหปรบมือให้คุณตั้มหน่อยได้ไหมคะเออเสร็จนี่แล้วคือกลับกรุงเทพเลยเหรอคะ
ครับ กลับกรุงเทพเลยครับกลับกรุงเทพเลย
ว้าวงานเยอะนะช่วงนี้
ครับผมเดี๋ยวต้องติดงานถูบ้านกวาดบ้านที่กรุงเทพด้วย
<laughs> เออมีใครสมัครเป็นแม่บ้านไหมคะ
ครับ
ไม่มีหนูนะคะหนูไปนะ
นี่
ฮะ
จริงหรือเปล่า
ไปได้หรือเปล่า
โธ่สบายมาก
<laughs> ผู้จัดการคะหนูล้อเล่นค่ะ <laughs> เอาอย่างนี้ละกัน
มากนะฮะที่เป็นลูกค้าของทาง อีออน นะครับถ้าไม่มีลูกค้าทุกท่านก็คงไม่มี
ค่ะ
อีออน และก็คงผมก็คงไม่มีงานวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะรวมไปถึงถ้าอยากจะเจอเจอกันผ่านทางหน้าจอทีวีนะฮะติดตามได้ช่องวัน
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเอ็ด มีหลายรายการอยู่ตอนนี้ที่ on air นะครับมี Sound Check
ค่ะ
อ๋อ
ที่ทำกับพี่ซานีนะครับมีเกมเสือหิว
ค่ะ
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 นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ
อ่า
YouTube เอ่อ ทรี ดี Channel ครับทำกับคุณโดม
อ่า
มีดีทอล์กมีปากแซบ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะฮะยี่สิบน่าจะกรกฎาคมนี้ใช่ยี่สิบนี้
ใกล้ถึงแล้วใกล้
อ๋อใกล้
ใกล้
ถึงแล้ว
ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคอนเสิร์ตพี่เต๋านะครับปะทะกับพี่ปาน
อ่า
ซึ่งเราไปเป็นลูกสมุนพี่เต๋าสมชาย
เป็นเกสใช่ไหมคะอ๋อเป็นลูกสมุนเลยเหรอ
ใช่ครับ ลูกสมุนเลยใช่ไปปะทะกับฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีพี่ซันนี้พี่จ๊ะ
โอ้ ย สู้ไหมคะ
อ๋อ
อะไรนะครับ
พี่ตั้มสู้ไหมคะฝั่งนู้น
เขาเอาอะไรมาสู้ผมดีกว่า
เอ
เออ
อ
เออ
เป็นอะไรล่ะ
ใครอัดคลิปนี้ไว้แท็กพี่ซานีด้วยนะคะ
แท็กเลยฮะนั่งเล่นไฮไฟอยู่นะแท็กจะขึ้นห้รอ
เอ ยไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับ
โอเคนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณตั้มวราวุธค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
ไม่อยากให้ลงจากเวทีเลยอ่ะ
ใช่ใช่แล้วอ๋อ
เรามีนะคะในเรื่องของบัตรหลากหลายประเภทเลยที่จะตอบโจทย์
ใช่แล้วค่ะเออใครที่สนใจยังไม่มีบัตรอีออนนะคะเดินเข้ามาที่บูธของเราเลยเพราะว่าเรามีบัตรหลากหลายไลฟ์สไตล์มากๆที่จะเหมาะกับทุกท่านเออ
ค่ะ ใช่ น่ารวมไปถึงร้านค้า partner นะคะวันนี้สามร้านค้าพันธมิตรค่ะที่ก็จะมาให้กับทุกๆท่านนะคะได้มาช้อปปิ้ง
มีประโยชน์ต่างๆมาให้เยอะแยะมากมายเลย
ใช่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านทองจากราชาทองคำเยาวราชนะคะวันนี้ผ่อนทอง
เออ ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือน
โอ้โห
อ่าหรือว่าจะเป็นร้าน Best อี วี Motor รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะวันนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เช่นเดียวกันสูงสุดถึงสิบเดือน
โอ้โหเรียกได้ว่ามีหลากหลายรุ่นมาให้เลือกเลยนะคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีจากทางเจริญมอเตอร์ไฟเจริญมอเตอร์เชียงใหม่นะคะที่
ค่ะ
ขนรถจักรยานยนต์
ดีทุกร้านเลยค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้สำหรับลูกค้าย่านที่ช็อปภายในงานนะคะเอาสลิปของท่านนะคะมาแลกรับของรางวัลได้เลยของสมนาคุณได้เลยเออ
ใช่แล้ว ครับผม ใช่แล้วค่ะยอดการช้อปปิ้งภายในงานของคุณนะคะไม่ได้สูญเปล่าเพราะว่าคุณจะได้ของสมนาคุณมีอะไรบ้างนี่เลยตั้งแต่ multi cooker Lock and Lock หม้อชาบูและกระทะไฟฟ้า
อ๋ อแล้วก็ยังมีกระเป๋าล็อก
ขอเสียงแบบจอร์จจอร์จอันนี้เดี๋ยวพี่เป็นซาร่า
ต้องทำท่าด้วยแล้วก็ยังมีเอ่อกระเป๋าลากด้วยนะกี่ขนาดยี่สิบนิ้วของอ๋อไม่ใช่
เออ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่จอร์จแล้วเดี๋ยวน้องบีเป็นซาร่าละกันเดี๋ยวพี่จะพูดต่อเองนะทางด้านนี้ก็มีในเรื่องของกระเป๋าแค่ จี โอ นี่นี่
โอ้โหว้าว
เราแจกให้ด้วยเธอเป็นซาร่า
อ๋อ
เธอจะเป็นออนอนงอย่างเดียวเลยตอนนี้ เออนะแล้วก็มีทางด้านกระเป๋าแบรนด์ชั้นนำหลากหลายเลยค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงใครที่สมัครบัตรวันนี้แล้วนะคะเรามีกับตู้คีบดิจิตอลมาให้ทุกท่านได้รับของขวัญกันไปก่อนชิ้นแรกด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วเรียกว่าเป็น Welcome Gift นะคะ ต้อนรับสู่ครอบครัวอีออนนั่นเองอ่า
ใช่นะคะสาม partner ของเราทางด้านประกันภัยก็มีเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้จ่ายเบี้ยประกันภัยหลักร้อยคุ้มครองหลักล้าน
โอ้โหพิเศษมากๆเลย
อ่า มีที่ไหนบ้าง
มีไทยไพบูลย์ประกันภัยค่ะ แล้วก็แอล
มี
เอ็ม จี Insurance แล้วก็อาริอันอยุธยาโอ้โห
อ่า สุดยอดนี่
เยอะแยะมากมายวันนี้มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ทางด้าน เอ ไอ Photo Generator นี่
อ่าถูกต้องค่ะเออโซนนี้นะคะพิเศษมากๆเลย
เมื่อวานมันเผลอไปแป๊บเดียวเอง
ฮะ
เมื่อวานเผลอไปแป๊บเดียวเอง
เออนิดเดียวนิดเดียว
เอ่อ เอ ไอ Photo Generator เริ่มละ เริ่มลิ้นพันกันละนะคะ ทางด้านนี้ให้ทุกท่านได้ถ่ายรูป
ค่ะ
กลับบ้านไปฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเอ่อให้ถ่ายรูปเรารับเป็นแบบรูป
อ๋อ
เอ ไอ ไป ไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียด้วย อันนี้นางฟ้าลูก อันนี้นางฟ้า
นี่นางฟ้า
น้องบอกนางคว้า นางฟ้า
สวยไหมคะ
พี่สอืมกล้าถามน้องน้องพี่สวยไหมคะ รู้หรือยังว่าเด็กเขาไม่โกหก น้องก็จะตอบว่าสวย
สวยค่ะ
อ่านะคะโอเค
เอออ่าก็มาเลือกกันได้นะคะที่ตู้ เอ ไอของเรานั่นเองอ๋อ
ใช่ ใช่ อุ๊ย ท่านผู้บริหารคะ ถ่ายกับพี่ตั้มลงมาได้แล้วค่ะ ท่านผู้บริหารคะ <laughs> แซวนะคะ แซวแซวแซวนะอ่ะพูดถึงบัตรกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ ก่อนที่เราจะหมดรอบกันไปตอนนี้นะบัตรมีหลากหลายประเภทค่ะ
ค่ะ
หากคุณชื่นชอบในเรื่องของการไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นและไปช้อปปิ้งค่ะ
ค่ะ
ให้สมัครบัตรเครดิต อีออน J Premier Platinum
อ๋อ
บัตรใบนี้ใบเดียวเที่ยวญี่ปุ่นคุ้มค่ามาก ๆ ค่ะเพราะทุกการช้อปปิ้งที่ห้าง
ยังไงบ้างคะ
อีออนทั่วประเทศญี่ปุ่นน้องบีมจะได้เครดิตเงินคืน
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะคะ ไปช้อปปิ้งกันแบบสบายใจ คุ้มค่าในเรื่องของการช้อปปิ้งแน่นอน
ค่ะ
หรือจะเป็นร้านค้าสายตายาวแล้วกันนะ
เขินเหรอคะ เขินพี่ตั้มใช่ไหมคะ โอ้โห
พี่พี่ขอดูมั่งได้ไหมล่ะ
เออ ขอดูบ้างได้ไหม
ทำไมถึงกรี๊ดขนาดนั้นน่ะ
อุ้ยพี่ตั้มเขาหล่อมากเลยใช่ไหม
ถ่ายกับพี่ได้